ครับ Good morning my friend everyone วันนี้ครับวันที่ 16 ครับเดือน 4 ครับเวลา ตี 5:45 นาทีครับมาวิเคราะห์ทองคำด้วยกันนะครับว่าทองคำเขายังไงนะฮะเขายังไงครับผม มาดูกันเลยครับตอนนี้ครับโครงสร้างใน H1 ครับว่าทองคำเกิดอาการ CHoCH ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ CHoCH ตรงนี้ครับก็แสดงว่ายังไงฮะ ฮึบ แสดงว่ายังไงครับผม ตัวนี้เป็นจุดbreak out ไปนะครับ BOS ไปนะครับแสดงว่าตรงนี้ครับเป็นการ CHoCH นะครับเป็นการ CHoCH นะครับใน H1 นะครับ time frame เล็กจะเห็นได้เร็วกว่า time frame ใหญ่นะครับ CHoCH ครับเห็นไหมฮะอยากจะเปลี่ยนโครงสร้างเป็นขาลงนะครับ นะฮะแล้วมาดูที่จุดนี้ครับเพื่อนๆนะฮะ เรามาดูจุดนี้ครับแนวนี้ฮะแนวล่าสุดของเขาครับ high ล่าสุดของเขาเลยนะครับแล้ว low ล่าสุดของเขา ทำไว้โซนนี้นะครับเพื่อนดูนะฮะเขาทำไว้โซนนี้นะครับนี่ฮะ1969นะครับแล้วก็12011ครับเล่นในกรอบนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าทองคำนะครับขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแนวต้านนะครับแล้วไม่ผ่านนะครับแล้วไม่ผ่านนะครับเขาก็จะ เล่น sideway แบบนี้นะครับก็ลงต่อนะครับเนี่ยก็จะเป็น sideway แบบนี้ไปนะครับนี่ฮะ นี่ฮะกรอบนี้ครับผมเป็นกรอบที่ ทองคำเขาวิ่งนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ต้องดูด้วยนะครับดู confirm ด้วยนะครับเมื่อมาถึงแนวต้านนะฮะ แสดงว่าแล้วก็ตรงนี้ครับอาจจะทดสอบไปหลายครั้งแล้วนะครับแถวโซนตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ ทดสอบหลายครั้งแต่ก็ยังเอาอยู่ครับแสดงว่าตอนนี้ครับทองคำเล่นเป็น sideway นะครับ sideway แต่ว่า time frame ใหญ่ๆหลักๆแล้วนะครับเขาขึ้นอยู่นะครับเขาขึ้นอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ แล้ว high สูงสุดของเขาอยู่โซนนี้ครับตรงนี้ครับเป็นโซนอะไรนะครับเรียกว่า ตรงนี้เป็น high สูงสุดของเขาเลยนะครับตรงนี้ข้างในนี้เป็นโซน internal swing นะครับผมให้เป็นเส้นปะแล้วกันเป็นโครงสร้างภายในนะครับ internal swing นะครับ เล่นโครงสร้างภายในก็ มีขอบเขตนะครับมีขอบเขตก็คืออย่างนี้ฮะ ก็คืออย่างนี้นะครับ <coughs> ก็ ถ้าทะลุตรงนี้ครับมาข้างบนนี้เลยนะครับมากรอบบนนี้เป็น major ครับ major หลักก็คือนะครับก็คืออย่างนี้ฮะก็คือเราตีกรอบให้เขานะครับถ้าเขาขึ้นได้นะครับถ้าเขาขึ้นได้เขามาที่เดิมครับผมนี่ฮะเห็นไหมครับ ขอบเขตเขาอยู่ตรงนี้ครับและเขาลงได้เขาลงได้ถึงตรงนี้นะครับนี่ แล้วนะครับแล้วถ้าหลุดนะครับถ้าหลุด low นี้ครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น high นะครับ2011ก็ high ก็จะลดต่ำลงมานะครับแสดงว่า ขาลงนะครับแสดงว่าอยู่ในช่วง เรียกว่าปรับฐานลงต่อนะครับ ลงต่อนั่นเองนะครับ แล้ว time frame H4 ก็ยังไม่เสียทรงนะครับ ทุกคนนะฮะ เขาแค่จะลงนะครับผมเห็นตรงนี้ครับ แล้วลงไปถึงไหนแล้วครับ แนวรับแรกครับนี่ไงฮะ นี่ครับทุกคน แนวรับแรกอยู่โซนนี้ครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นโซน H4 แล้วก็ที่ผมรอเลยนะครับ ที่เทรด GOLD รอเลยนะฮะตรงนี้ครับเห็นไหมฮะนี่ฮะ ตรงdemand zone นี้นะฮะถ้าเขาจะลงได้นะครับ ตอนนี้ครับเขากำลังทำอะไรนะครับ ถ้าเป็น SMC ก็ liquidity นะครับ หรือว่าทำสภาพคล่องนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นโซนที่เรียกว่า จำนวน เปิด position นะครับ จะเยอะมากนะครับ เป็นโซน sell นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับเป็นโซนเปิด position ในโซน buy จะเยอะนะครับ แล้วก็ออเดอร์ทั้งหลายนะครับ จะเยอะมากครับโซนนี้ครับ แล้วก็เมื่อ sell นะครับ เมื่อเขา sell รายย่อยนะครับ เขาจะตั้ง stop loss ไว้เหนือ high นี้นะครับ แล้วเมื่อรายย่อย buy เขาก็จะตั้ง stop loss ไว้ล่าง low นี้นะครับนี่แล้วคิดว่ารายใหญ่จะยังไงครับ รายใหญ่รู้ไหมฮะ รายใหญ่ก็รู้นะครับ ก็รู้ครับเขาจะขึ้นไปจิ้มก่อนนะครับ จิ้ม stop loss ก่อนนะครับ จิ้มให้ล้างให้หมดเลยนะครับ จิ้มล้างให้หมดแล้วก็ดึงลงนะครับ ดึงลงนะครับ แต่ดึงลงนี้จะลงถึงข้างล่างนี้หรือเปล่าหรือว่าจะดึงลงอย่างนี้นะ หรือว่าจะหลอกให้คน sell ตามลงมาต่อนะครับ sell ตามลงมาต่อแล้วก็ดึงกลับขึ้นไปแบบนี้นะฮะ นี่ก็เรียบร้อยทั้ง buy ทั้ง sell ของเทรดเดอร์รายย่อยหมดเลยนะครับโซนนี้นะฮะโซนตรงนี้นะครับโซนแนวต้าน 2011 ตรงนี้นะครับ แล้วนะครับ ยิ่งทำอย่างนี้ครับผมยิ่งชอบนะครับ ผมยิ่งชอบเรารู้แล้วว่า ทองคำเตรียมที่จะทะลุกรอบใดกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ แล้วก็เตรียม follow นะครับ เตรียม follow นะครับ แต่ถ้าลงมานะครับนี่ฮะ ถ้าเขาทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเขาทำแบบนี้นะครับ ลงมาก่อนนะครับ ลงมาก่อน ขอให้ลงมาทำแบบย้ำนะครับ ย้ำนะฮะย้ำนะฮะทุกคนดูนะครับ เขาลงมาก่อนนะครับล่อให้คน buy ก่อนนะครับ ย้ำนะฮะ ย้ำเหมือนจะขึ้นนะครับ ย้ำเหมือนจะขึ้นนะฮะย้ำนะครับ ย้ำแบบนี้นะฮะ ย้ำ low แบบนี้ครับขอเหมือนจะขึ้นนะครับ แล้วก็ไงฮะ รู้ว่า order buy ตรงนี้เยอะแน่นอนครับ สภาพคล่องของอันนี้ฮะสภาพคล่อง หรือว่า เงินมหาศาลจะกองอยู่ตรงนี้ครับในการเล่นนะครับ เขาจะกินรายย่อยก่อนปึ้งแบบนี้ครับ เพื่อที่จะมาแนวรับโซนนี้ครับ 1950 นะครับ ถึง 1960 นะครับ ลงมานะครับ แล้วครับ แล้วก็ดีดเลยนะครับ ดีดเลยนะครับ นี่ฮะ ผมกลัวจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนนะฮะ แล้ว stop loss อยู่ไหนล่ะ stop loss ของเราล่ะอยู่กรอบนี้ไงครับผม อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ และตรงนี้เป็น fresh zone ด้วยนะครับ ตรงนี้ฮะ อ่ะ ตรงนี้เป็น fresh นะครับ fresh demand นะครับ อ่ะ ตรงนี้ผมให้เป็น fresh demand นะครับ ก็จะเป็นการ ทดสอบมาครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกนะครับของ แนวรับนี้นะฮะให้เท่าไหร่เลยนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับ เอาถึงขอแนวตรงนี้ก่อนนะครับ 2011 ก่อนนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ผมกลัวจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องเก็บ Retail Trader ก่อนนะครับรายย่อยก่อนที่ไม่รู้อีโนอีเนครับ เข้าไปอัดหนักๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยเขาจะเก็บโซนนี้แหละฮะ เขาจะมารอ buy โซนนี้ครับ Retail นะครับ หรือว่ารายย่อยนะครับนี่ฮะทุกคนก็ ต้องระวังด้วยนะครับ buy เพลินนะครับ ย้ำหลายครั้งแล้วนะครับ ย้ำยิ่งย้ำหลายครั้งยิ่งอ่อนแอนะครับ ยิ่งอ่อนแอนะฮะสำหรับ แนวรับนะครับ หรือว่าแนวต้านนะครับ ถ้าทดสอบบ่อยแล้วไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดี ตรงนี้ครับถ้าจะเป็น low แบบดันจริงๆนะครับ เขาต้องดันให้ ชนะ high นี้เลยนะครับ เขาต้องดัน ให้ชนะ high นี้ครับ หรือว่าแทงขึ้นไปนะครับ แทงขึ้นไป แทงขึ้นไปแบบนี้ฮะเนี่ยแบบนี้ก็จะหวานหน่อยนะครับ แบบนี้จะหวานเจี๊ยบหน่อยนะครับ ถ้าแทงชนะ 2011 ครับ แล้วก็ย่อลงมาเราค่อย buy นะครับ เราค่อย buy ตามfair value gap หรือว่า order block ก็ได้นะครับ buy นะครับ buy แต่เมื่อไหร่เขาไม่ทะลุ 2011 นะครับ ยังไม่ต้อง buy ครับ internal swing บอกว่าเขายังจะเล่น sideway ต่อนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นแผนของ เทรด Gold ครับผม อีกแผนหนึ่งครับ นี่ buy ที่รอไว้นานแสนนานครับ นี่ฮะ ตัวนี้ครับเป็น retail trader ครับ เป็นรายย่อยนะครับ ระวังครับ รายย่อยตรงนี้ครับ เนี่ย รายย่อยจะมาโฟกัสในส่วนนี้ครับตอนนี้ ระวังนะครับ ระวังทุกคน ก็ ควรจะเป็นกับดักของรายย่อยครับ ส่วนนี้ครับ รายย่อยก็จะมา sell ในส่วนนี้ครับ นี่ ย่อย sell ข้างล่างก็ buy ครับ sell high buy low นะครับ sell high buy low ก็ระวังครับนี่ฮะเดี๋ยวเขาจะแหกลงมานะครับ เนี่ย พวกเขาจะแหกแบบสามแท่งลงมา แล้วก็ดีดครับ ดีดเลยนะฮะ ก็จะกลัวจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนดูนะฮะ ก็สามแท่งที่ผม บอกไว้ในไลฟ์เหมือนวันนั้นนะฮะ สามแท่งแบบแดงแจ๋เลยนะครับนี่ฮะ แดงแจ๋เลยนะครับ แบบนี้ครับทุกคนดูนะฮะนี่ฮะ นี่ครับลงมาแบบนี้นะครับ นี่สามแท่งแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ถ้าหลุดสามแท่งแบบนี้ก็สวยนะครับ เนี่ยผมรอ buy แน่นอนนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ แล้วไงครับ แล้วสีมีสีเขียวขึ้นนะครับ มีสีเขียวขึ้นอีกแท่งหนึ่งครับ คุมตรงนี้ฮะ นี่ครับคุมแบบนี้นะครับ สีเขียวคุมแบบนี้ก็ เนี่ยครับเข้าออเดอร์ซัด buy เลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะไปต่อแบบนี้ครับ แบบนี้ฮะ แบบนี้ฮะ นี่แนวต้านแนวแรกครับ มาถึงตรงนี้ก่อนก็ปิดแบ่งทำกำไรก่อนนะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับทองคำนะฮะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็บอกแนวทางและแนวโน้มครับและกับดักของรายย่อยครับระวังรายใหญ่เขา จะเอาเงินจากพอร์ตของเราไปนะฮะก็ทุกคนมาเตือนก่อนนะครับทุกคนต้องระวังด้วยนะฮะ sell ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยจะปลอดภัยแล้วนะครับเพราะว่าทดสอบไปแล้วนะครับก็รอดูกันก่อนนะครับรอดูกันก่อนนะฮะ ขาขึ้นยังไม่เสียครับอาจจะ ไป new high ได้เลยนะครับ นะฮะอย่าไปเล่นแบบสวนเทรนนะครับสวน QM Sell นะครับ QM Sell แหกนะครับ ตามเพราะว่าเทรนเขาขึ้นนะฮะอย่าไปสวนนะครับทุกคนนะฮะผมเตือนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะแหกได้เลยนะครับเพราะว่าเทรนเป็นขาขึ้นนะครับหา QM buy ดีกว่านะฮะหา QM buy เล่นดีกว่าครับผมโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ก็แนะนำและเตือนด้วยความหวังดีครับ สวัสดีครับ